สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศฮิมน้ำ ฮิมน้ำอีหลีครับ พู้นไปพู้น แล้วก็ล่องไปพู้นอีกครับ หาสิมาหยัง บ่ได้มาหาปลาครับ นี่ มาเก็บบักแซว บักแซวได้เนาะ เบิ่ง พากันยังอาลานเพิ่น เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง โอ้ย พุ่น
ดกแฮง
ดกแฮงพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแหน่
เก็บไปดอง
มื้อนี้สิพามาเก็บซะก่อน แล้วกะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการดองครับ พุ่นเบิ่ง อุ้ย ดองก็สิแซ่บ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
น่ะ ดู
โอ้ย
รอบนอกข้างล่าง ใหญ่ๆๆ
พุ่น
มีแต่หน่วยใหญ่ด้วยนะ
มันเริ่มมันนั่นนะครับ มันอันอิหยังเกาะ มันเริ่มสุก เทิงมีฝนนำ มันก็เลยสิหล่น
ไปหาแต่เห็ด บ่ได้มาเบิ่ง
เออ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ เห็นตั้งแต่ตอนเป็นดอก แล้วก็เป็นหน่วยน้อยๆ
ต้นฮิมน้ำนั่นจ้ะ
พุ่น
ฮิมน้ำ
งาจนกอง กองส่ำใด กองตั้งแต่อยู่เทิงๆ จน
ลงน้ำ
ลงน้ำเลย หนักแฮง
หนักหน่วย
โอ้ย เบิ่ง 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 เดี๋ยวผมพาเบิ่งทางพี้ โอ้ย พุ่น
หน่วยใหญ่คักเด้อ
ยอดมันจิ้มลงน้ำเลย จิ้มน้ำ
พุ่น เบิ่ง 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 เบิ่ง
มันสอนมันหน่วยใหญ่เนาะ
หน่วยใหญ่แฮง โอ้ย เหยียบ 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 เหยียบ
หน่วยใหญ่เนื้อหลายเด้นี่
พุ่น
บ่ขมพร้อม
บ่ขม กินส้ม กินแบบบ่ดองก็แซ่บ แต่ว่าถ้าดองเฮาก็สิได้กินโดน ถ้าบ่ดองมันก็สิเหี่ยว
ส่วนหนึ่งก็สิกินสดล่ะครับ แต่ว่ามันกินได้บ่เบิดดอกเนาะ มันบ่แม่นแนวกินเบิด พุ่นเด้ พุ่น ขึ้นไปพุ่น ขึ้น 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 ขึ้นไปพุ่นเด้ พุ่นอยู่เทิงพุ่นก็มี บักหลายหนึ่งพุ่น พุ่น ขึ้นไปเกือบฮอดยอดบักพร้าวพุ่นเนาะ แต่ว่าคือสิเก็บบ่ได้ครับซุมพุ่น เพราะว่าก็สิบ่ เขาเอิ้นหยัง บ่ตัดเนาะ ก็เก็บเอาส่ำได้
บรรยากาศฝนตก
ฝนตกก็บ่หวั่น
ผลไม้ริมน้ำ
ริมน้ำของแท้ พู้นครับ น้ำก็ไปพู้น พู้น
สดมาก
เนาะ
ดกดกด แล้วจักสิเริ่มเก็บจากหน่วยใดดี
กลับมาอีกแล้วครับ กลับมาทางพี้เนาะ จังหลาย
ไป
โอ้ย เด้อ โอ้ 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 โอ้ย นี่หม่องนี้ขนาดเพิ่นยืนเก็บแล้วหั่นนี่ ร้านเพิ่นยืนเก็บแล้ว ก็ยังเต็มอยู่พุ้น กล้องจังได๋น้อจังสิเห็นเทิงๆ บาดนี้ อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ ทั้งพี้ก็หลายเนาะ พุ้น งาก็อ่อนลงมาเลยพุ้น เด้อ พุ้น
เสือเอาไปเทใส่รถ แล้วก็ต้องเอามาใส่ใหม่ลูกไป เอาสิเก็บเอาเบิดนี้ มันจะไปโดน
โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บซอยกันก่อนนะครับ เก็บแล้วเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งเนาะ ว่าได้น้อยได้หลาย โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 พุ้นขนาดเก็บไปแน่แต่ได้นี่ โอ้ย หม่องนี้แฮง
ถุงก็ขาดก็ถุง อ้าว ถุงขาดตัวนี้
พุ้น
อันนี้นะคะ อันนี้เอามาใส่นี่สิ ไปเบิ่ง หันไปเบิ่ง
โอ้ย พุ้น พี่น้องเอ้ย
ถุงขาด หนัก
หนักหลาย ไปเทมาแล้ว
พุ้น อยู่ฮิมน้ำอยู่ โอ้ย พุ้น ต้องเต็งต้องเต็งอยู่นำน้ำ โลนกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย พุ้น โลนถิ่ม
ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาล้างบักแซวก่อนเนาะค่ะ แล้วก็จั่งเอาไปดองค่ะ
เขาดูว่า เฮ้อ
มีเสียงลูกชายค่ะ เพิ่นอาบน้ำอยู่นี่ แล้วเราล้างแล้วเราก็สิซาวไว้นะคะ ทำความสะอาด เลือกเอาหน่วยมันเน่าออก มีแต่หน่วยใหญ่ เก็บใบไม้เก็บขวานออกนะคะ ว้าว เห็นเนาะ บักแซวแล้วมีแต่หน่วยใหญ่ ว้าว ลูกก็อาบน้ำ แม่ก็ถ่ายคลิปเลย คุณน่าจะ บักแซวสดๆ เนาะจ้ะ มาดองกันเลยจ้ะ เฮาก็สิมาเก็บใส่ถังดองเลยเด้อจ้ะ ใส่นี่ตักมันจั่งเร็ว เก็บไปนำ ตักใส่ไปนำนะ ดองแบบใส่หัวเชื้อจ้ะ อันนี้เฮาก็ได้บักแซวใส่ถังแล้วเนาะจ้ะ บัดตานี้เฮาไปผสมน้ำค่ะ ผสมน้ำกับเกลือที่ใส่หมักดองบักแซวด้วยจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนตัวนี้คือน้ำถังหนึ่งค่ะ คือถังหนึ่งเนาะค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ผงดองบักม่วงค่ะ ผงดองบักม่วงเนาะ ไปหาซื้อเอาค่ะ อันนี้ 50 บาทค่ะ ขนาด 600 กรัมค่ะ นี่ค่ะ เนาะ ขนาด 600 กรัม ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ เนาะ ใส่กันเลยเนาะ ก็ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ เอามือคนๆ เลยค่ะ คนให้มันละลาย แล้วก็จั่งเทใส่ถัง เอามือคนๆ ให้ผงเกลือละลายเนาะ ผงเกลือดองนี่แหละ ละลายแล้วค่ะ คนแป๊บเดียวก็ละลายค่ะ น้ำก็จะออกเป็นสีขาวนะคะ เฮาก็สิเทลงถังนี้เนาะ อันนี้กะเอาค่ะ กะเอา บ่มีสูตรตายโตเนาะ พอดีเลยค่ะ อ่ะ พอดีเลยมื้อนี้ เอาฝามาปิดไว้ค่ะ ถ้าอีกประมาณ 7 มื้อค่ะ ถ้าจะดอง 7 มื้อเนาะ แต่จังมากิน ฝาปิดไว้ค่ะ อีก 7 มื้อมาเบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นแนวใด ค่ะ อันนี้บักแซวเนาะค่ะ เฮาดองได้ 7 มื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ เปิดทั้งพร้อมกันเลยเนาะ ชื่อ ซุ่มพ่นน้ำค่ะ ก็จะเป็นล่าขึ้นแนวนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยว เบิ่งซุ่มใต้น้ำ เดี๋ยวเอามือจกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาออกมากินเบิด แน่ นี่ไง
อุ้ย มันเป็นหนุ่มๆ ล่ามัน
อ่ะ นั่นนะจ๊ะ เบิ่ง เอามือเอามือจกเลย
ต้องเอาไป
แล้วเฮาก็สิเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ มันดองได้ 7 มื้อแล้วเนาะ เฮาจะเอาไปแช่อิ่มก็ได้จ้ะ แล้วแต่มักเนาะ หรือว่าจะกินกับแจ่วเลยก็ได้ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ
ต้องล้างน้ำก่อนเนาะ
แต่ว่าต้องล้างน้ำก่อน เดี๋ยวลองชิมมันก่อน นี่จ้ะเนื้อข้างใน พอดีกินค่ะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ แซ่บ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  แซ่บค่ะ แซ่บ นี่ค่ะ แจ่วเนาะ แจ่วกินกับบักแซวเนาะค่ะ บักแซวดองเองค่ะ ตั้งแต่ไปเก็บจากต้นพุ้นเนาะ ขั้นตอนวิธีการไปเก็บบักแซวมา แล้วก็มาล้าง แล้วก็ดองเนาะค่ะ ต่อไปเป็นการกินค่ะ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็มากินเบิ่งค่ะ เนาะ บักแซว ดองเองกินเองค่ะ ด้วยแจ่วค่ะ แซ่บค่ะ นี่จ้ะ 7 มื้อพอดีค่ะ แจ่วก็แซ่บ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า กับสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นจ้ะ ค่ะผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า เพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ มาจ้ามากินกัน หมกแซ่บมันบ่ฝาดมันสมก็เลยดองแซ่บ <laughs> เต็มปากเต็มคำ ค่ะ ใส่อีก มาเด้อ แซ่บ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ พายุเข้า ถ้าไผบ่มักแจ่วกินซื่อๆก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ อันนี้มักแจ่วจ้ะ เสียงลมแบบแห้ง ไคแน่แต่บ่มีฝนเนาะจ้ะ ถ้าตกแหน่จักหน่อยก็ดี แซ่บ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นให้นำแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า